ค่ะตัวอย่างข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ โจทย์บอกว่าคานยื่น เอ บี มีหน้าตัดคงที่รับแรง P นะคะ ที่ปลาย A จงหานะคะ สมการการโก่งตัวของคาน การโก่งตัวของคานที่จุด A นะคะ แล้วก็ความชันการโก่งตัวของคานที่จุด A นะคะ มีทั้งหมด สาม สมการนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทำการวาด free body โดยแล้วก็ทำการตัดคานนะคะ แล้วก็จะวาดออกมา V นะคะ M ตรงนี้เป็น A ตัดออกมาได้เป็นระยะ x อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการ take moment ไปนะคะ โมเมนต์นะคะก็จะเท่ากับแรงนะคะ คูณด้วยระยะทางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหาสมการของโมเมนต์ M นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้แล้วนะคะ พอเราได้ตัวนี้ออกมานะคะ เราก็จะมาจากสมการนะคะ d กำลังสอง y ส่วน dx กำลังสองเท่ากับ mx ส่วนด้วย ei นะคะ จัดรูปนะคะออกมาเราจะได้เป็น ei d กำลังสอง y ส่วนด้วย dx กำลังสองจะเท่ากับลบ px นะคะ แล้วก็แทนค่า m ตัวนี้ลงไปด้วยที่เราหาได้มานะคะ จากนั้นนะคะทำการ integrate ครั้งที่หนึ่งนะคะ integrate ครั้งที่หนึ่งนะคะ พอ integrate แล้ว integrate สมการนี้นะคะออกมา integrate แล้วเราจะได้ออกมาเป็น ei dy by dx จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง px กำลังสองบวกด้วย c หนึ่งนะคะ พอเราได้นี้ก็จะเป็นจากเงื่อนไข ที่ขอบนะคะ ที่ขอบที่ x เท่ากับ L เราจะได้เซตาเท่ากับ dy นะคะ แล้วก็ dx เท่ากับศูนย์ แล้วก็เอามาใส่ก็เป็นศูนย์เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง pl กำลังสองบวก c หนึ่ง แล้วก็เป็นจัดรูปออกมาเราจะได้เป็น c หนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสอง pl กำลังสองนะคะ พอเราได้ตัวนี้ออกมาแล้วเราก็จะมาแทนค่าในสมการที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นให้ตัวนี้นะคะเป็นสมการที่หนึ่งแล้วได้เป็น ei dy by dx จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง px กำลังสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสอง pl กำลังสองนะคะ พอเราได้มาแล้วก็ อินทิเกรตครั้งที่สอง อินทิเกรตครั้งที่สอง แล้วก็เอาสมการนี้นะคะมาอินทิเกรตครั้งที่สอง อินทิเกรตออกมาเราจะได้เป็น e i y เท่ากับลบหนึ่งส่วนหก px กำลังสามบวกหนึ่งส่วนสอง pl กำลังสอง x บวก c สอง ให้อันนี้นะคะเป็นสมการที่สาม นี่นะคะ พอเราได้สมการที่สามออกมาแล้ว เราก็แทนค่าเหมือนเดิม ก็จะเป็นจากเงื่อนไข ขอบที่ x เท่ากับ L จะได้ y เท่ากับศูนย์ แล้วก็จะได้มาก็เป็นศูนย์เท่ากับลบหนึ่งส่วนหก pl กำลังสอง L บวกกับ c สองนะคะ จัดรูปเหมือนเดิม c สองจะได้ลบหนึ่งส่วนสาม pl กำลังสาม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็แทนค่านะคะ แทนค่าในสมการที่สาม แทนออกมาจะได้เป็น e i y เท่ากับลบหนึ่งส่วนหก px กำลังสามบวกหนึ่งส่วนสอง pl กำลังสามแล้วก็ลบกำลังสามอย่าลืม x นะคะ แล้วก็เป็นลบกับหนึ่งส่วนสาม pl กำลังสามหลังจากนั้น จัดรูปสมการนะคะ เราก็จะได้มาเป็น y เท่ากับ p ส่วนหก e i ลบ x กำลังสามบวก สาม l กำลังสอง x ลบ สอง l กำลังสามนะคะ ก็คือสมการนี้ที่ได้นะคะ ก็จะกลายเป็นสมการการโก่งตัว ของคานนั่นเองนะคะ เราก็จะตอบข้อแรกที่โจทย์ถามได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปหาการโก่งตัวของคานนะคะที่จุด A มาเป็นการโก่งตัวของคานที่จุด A นะคะ แล้วก็เอาสมการเมื่อกี้ที่เราหาได้มาก็จะเป็น y ที่จุด A นะคะ เป็น p ส่วน หก อี ไอ แทนค่าลงไปในสมการเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะเป็นที่จุด A เราได้มา x เป็น ศูนย์กำลังสามบวก สาม แอล กำลังสองคูณด้วยศูนย์แล้วก็ได้ลบ สอง แอล กำลังสามนี่นะคะที่จุด A แล้วก็กดเครื่องคิดเลข ตัดตัดทุกอย่างออกมานะคะ เราจะได้เป็นลบ พี แอล กำลังสามส่วนด้วย สาม อี ไอ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการโก่งตัวที่จุด A นะคะ ก็ตอบ ต่อไปนะคะ โจทย์ถามว่าความชันที่จุด A สูตรของเราก็เป็น อี ไอ dy by dx ที่จุด A นะคะ เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง p ศูนย์กำลังสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสอง พี แอล กำลังสองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นเซตา A จะเท่ากับ dy by dx A จะเท่ากับ p L กำลังสองส่วน สอง อี ไอ นี่นะคะก็จะเป็นความชันที่จุด A ค่ะ ก็ตอบนี่ก็จะเป็นคำตอบทั้งหมดของที่โจทย์ถามนะคะ